มาครับ วันนี้เจอช็อตเด็ดอีกแล้วครับวันนี้ รับรองครับน้ำหวานเต็มแน่นอนครับ เปิดดูแล้วครับ น้ำหวานเพียบเลยครับ ช็อตเด็ดอีกแล้วครับผม มาครับ มาครับ โคตรหวานนะครับ ไม่ต้องให้บอกครับว่าหวานขนาดไหนครับ ดูน้ำหวานครับ ย่านะครับ อื้อหือ หวานจริงๆ ครับ หวานฮะ อื้อหือ ดูครับ ดูครับ อื้อหือ โคตรหวานเลยครับ เจอช็อตเด็ดครับวันนี้ อื้อหือ ยังหิวหิวครับ ไม่ได้กินนานแล้วครับ น่าจะหลายปีอยู่นะครับ เพิ่งจะมาเจอรสชาตินี้ครับ วันนี้บรรยากาศครับ เลี้ยงวัวครับ มาเจอพอดีครับ ตัวนิ่มครับ น้ำหวานกระฉ่ำเลยครับเนี่ย อื้อหือ มาครับ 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 น้ำหวานครับ น้ำหวานครับ อื้อหือ อื้อหือ ครับ นี่ครับ หวานครับ หวานครับ